สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยเรื่องโรงเรียนผีมีอยู่ว่าตอน นิทานอีศพเขาว่ากันว่าห้องสมุดของโรงเรียนเป็นที่เก็บรวบรวมหนังสือแต่นอกจากความรู้แล้วมันอาจจะมีเรื่องราวลึกลับซุกซ่อนอยู่ซึ่งวันหนึ่งคุณอาจจะมีโอกาสได้เปิดอ่านมันก็ได้ก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์และช่วยกันกดแชร์เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยเรื่องโรงเรียนผีมีอยู่ว่าตอนนิทานอีศพกันได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กผู้หญิงโดดเดี่ยวคนหนึ่งที่อยากมีเพื่อนแท้ที่จะคอยอยู่เคียงข้างเธอไปตลอดดังเพื่อนตายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สายป่านเข้ามาฟ้องครูใหญ่หลังจากที่เห็นแก้วและเพื่อนๆกำลังข่มขู่เพื่อนอีกคนให้ส่งโพยข้อสอบให้ถ้าไม่ทำจะถูกจัดการครูใหญ่ขอบใจเธอที่มาบอกทำให้แก้วและเพื่อนๆถูกครูตีอยู่หน้าห้องครูอีกคนเดินเข้ามาหาครูใหญ่พร้อมเอาหนังสือพิมพ์มาให้อ่านพาดหัวข่าวว่ามีครูคนหนึ่งถูกอุ้มฆ่ายังหาตัวไม่พบครูใหญ่เลยบอกให้สายป่านกลับไปก่อนสายป่านเดินออกมาจากห้องพักครูไม่นานแก๊งของแก้วก็เดินตามหาเธอทั่วโรงเรียนสายป่านหนีไปหลบอยู่ในห้องสมุดเธอโล่งใจหลังจากที่แก้วและพรรคพวกเดินผ่านไปในตอนนั้นเองสายป่านก็ได้ยินใครบางคนเรียกชื่อเธอออกมามันเป็นเสียงที่ฟังดูเยือกเย็นและแผ่วเบาชวนขนลุกสายป่านมองหาต้นเสียงไปทั่วห้องสมุดทำให้แก้วและพรรคพวกเดินมาเจอพอดีแก้วตั้งท่าเตรียมตบสายป่านโชคดีที่ครูนารินบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดเดินเข้ามาช่วยไว้ทันแก้วและพรรคพวกเลยเดินออกไปครูนารินบอกให้สายป่านอยู่ที่นี่ได้ตามสบายสายป่านเดินกลับมาหาครูและอาสาช่วยจัดหนังสือให้ครูนารินเลยบอกให้เธอเอาหนังสือตรงหน้าไปจัดเข้าที่สายป่านเดินไปจัดหนังสือท้ายห้องเธอแหงนมองไปบนเพดานมีน้ำซึมออกมาจากรูรั่วด้านบนจากนั้นหนังสือเล่มหนึ่งก็ตกลงมามันมีชื่อว่านิทานอีศพสายป่านหยิบมาดูสลับกับมองน้ำที่รั่วจากด้านบนครูนารินเดินมาหาและบอกให้สายป่านกลับไปก่อนเพราะเริ่มเย็นแล้วเธอเลยตอบไปว่าเธออยู่ได้สายป่านถามครูนารินเรื่องข่าวที่มีครูหายซึ่งเป็นข่าวของโรงเรียนนี้ครูนารินเลยเล่าว่าญาติให้การกับตำรวจว่าวันที่ครูคนนั้นหายไปเขามาทำงานตามปกติแต่ตอนเย็นก็ไม่ได้กลับบ้านไปอีกเลยและที่สุดท้ายที่ครูคนนั้นเข้ามาก็คือห้องสมุดจากนั้นก็ทำให้หลายคนไม่กล้ามาที่ห้องสมุดกันอีกเลยครูนารินเล่าต่อว่าเธออยู่ที่นี่มานานก็ไม่เคยเห็นความผิดปกติอะไรจากนั้นก็เล่าให้ฟังต่อว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนในวันก่อนปิดเทอมเคยมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อพลอยพุ่มเธอถูกเพื่อนแกล้งจับขังไว้ในห้องน้ำแล้วไม่มีใครรู้เธอติดอยู่ในนั้นสามเดือนและตัดสินใจฆ่าตัวตายอย่างทรมานว่ากันว่าห้องน้ำอยู่ชั้นบนตรงกับห้องสมุดนั่นเองก่อนตายเธอได้เขียนระบายความรู้สึกเอาไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อนคือคนที่เธออยากมีที่สุดแต่กลับเป็นคนที่ทำร้ายเธอจนตายครูนารินบอกกับสายป่านว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนั้นถ้ามีอะไรให้มาปรึกษาเธอได้คิดซะว่าครูเป็นเพื่อนของเธอ สายป่านเดินออกจากห้องสมุดเจอลุงพานโรงเข็นขยะออกมาขวดสารเคมีตกลงพื้นกลิ่นฉุนไปทั่วสายป่านเลยถามว่านี่เป็นขวดอะไรลุงพานโรงเล่าว่ามันคือขวดสารเคมีชนิดหนึ่งที่เอาไว้คงสภาพเนื้อเยื่อเขาเห็นหมวดวิทยาศาสตร์เอามาใช้กันบ่อยในช่วงนี้สายป่านได้กลิ่นนี้อยู่ในห้องสมุดเธอเลยพูดออกมาด้วยความสงสัยครูนารินได้ยินเข้าพอดีเธอรีบเรียกลุงพานโรงให้ไปหาทันทีและบอกว่าให้มาช่วยดูฝ้าในห้องสมุดที่รั่วให้หน่อยเพราะมีน้ำไหลออกมาลุงพานโรงเลยรีบเดินไปหาเธอสายป่านเดินขึ้นไปบนอาคารเธอเห็นห้องน้ำที่ครูนารินเคยเล่าให้ฟังเลยเดินเข้าไปดูระหว่างที่ยืนคิดอยู่หน้าห้องน้ำแก้วและพรรคพวกก็เดินเข้ามาผลักเธอเข้าไปด้านในสายป่านไม่อยากมีเรื่องและบอกว่าจะไม่ยุ่งเรื่องของแก้วอีกและให้จบๆกันไปแต่แก้วไม่ยอมและเข้าไปทำร้ายสายป่านจากนั้นก็ขังเธอไว้ในห้องน้ำในตอนนั้นดินสอแท่งหนึ่งก็กระเด็นออกมาพร้อมเลือดสีแดงที่ไหลอยู่บนพื้นใบหน้านักเรียนหญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นที่กระจกหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวสายป่านตกใจกรีดร้องอย่างดังครูนารินได้ยินเสียงเธอและเปิดประตูห้องน้ำเข้ามาช่วยครูนารินถามสายป่านว่าโดนขนาดนี้ทำไมยังไม่บอกใครอีกสายป่านตอบเธอไปว่าไม่เป็นไรถึงบอกไปครูก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้อยู่ดีสายป่านลุกหนีออกไปครูนารินจ้องมองเธอและเดินกลับไปอีกทางสายป่านกลับมาที่บ้านเธอหยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาจากกระเป๋ามันชื่อว่านิทานอีศพสายป่านนึกถึงคำพูดของครูนารินที่เล่าว่าก่อนนักเรียนที่ถูกขังในห้องน้ำจะตายเธอเขียนระบายความรู้สึกไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งสายป่านเปิดอ่านนิทานไปเรื่อยๆจนเจอกับเรื่องราชสีห์กับหนูเรื่องราวเริ่มต้นเหมือนนิทานทั่วไปแต่เมื่ออ่านไปเรื่อยๆภาพเหตุการณ์ในตอนนั้นก็ชัดเจนขึ้นพลอยพุ่มกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ลำพังจากนั้นก็มีนักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งถือเค้กมา happy birthday เธอในห้องน้ำเธอดีใจมากคิดว่าครั้งนี้คงจะมีเพื่อนเหมือนคนอื่นๆเขาสักทีแต่ระหว่างที่เธอกำลังเป่าเค้กอย่างมีความสุขคนที่เธอคิดว่าเป็นเพื่อนก็เอาเค้กมาปาใส่หน้าเธอและหัวเราะกันอย่างพอใจภายในเค้กยังมีหนูตายยัดเอาไว้เมื่อพวกนั้นแกล้งเธอเสร็จก็ขังเธอไว้ในห้องน้ำและเดินกลับไปทิ้งให้พลอยพุ่มถูกขังอยู่ในนั้นเพียงลำพังตลอดสามเดือนเธอใช้เล็บขูดประตูจนเลือดไหลใช้หัวโขกซ้ำแล้วซ้ำเล่าประตูก็ไม่ยอมเปิดเธอตัดสินใจหยิบหนูเน่าไปกินเพื่อประทังชีวิตแต่สุดท้ายก็จบความทรมานของตัวเองด้วยการฆ่าตัวตายและเขียนไว้ในหนังสือว่าสิ่งที่เธอปรารถนาที่สุดคือความตายของอีพวกคนที่เธอคิดว่าเป็นเพื่อนสายป่านอ่านจบก็ร้องไห้ออกมาวันต่อมาสายป่านเข้ามาหาครูนารินและถามครูว่าหลังจากที่พลอยพุ่มเสียชีวิตเด็กๆที่กลั่นแกล้งเธอเป็นยังไงบ้างครูนารินเล่าว่าเด็กกลุ่มนั้นถูกจับและฆ่ากันตายภายในห้องขังเหมือนกับคำขอที่พลอยพุ่มเขียนไว้ในหนังสือสายป่านถามครูนารินกลับไปว่าถ้าเขียนอะไรลงไปในหนังสือนั่นคำขอจะเป็นจริงใช่ไหม ครูนารินเชื่อว่าเรื่องพวกนี้อาจจะมีอยู่จริงเธอถามสายป่านกลับไปว่าทำไมถึงสนใจเรื่องนี้ขึ้นมาสายป่านอ้างว่าเธอแค่อยากจะรู้เรื่องที่เคยเกิดขึ้นในโรงเรียนก็เท่านั้นคืนนั้นสายป่านกลับไปที่ห้องจู่ๆหนังสือนิทานก็เปิดออกมาเองทีละหน้าซึ่งแต่ละหน้าก็มีเรื่องราวแสนน่ากลัวเป็นรูปวาดของคนที่กำลังเฉือนข้อมือตัวเองจนเลือดแดงฉานเต็มไปทั่วหน้าสายป่านจ้องไปที่หนังสืออย่างตกใจแล้วมือคู่หนึ่งก็โผล่มาจับใบหน้าของเธอเอาไว้เธอตกใจตื่นขึ้นกลางดึกแต่ก็ไม่เจออะไรน่ากลัวเหมือนในความฝันเลยกลับไปนอนต่อโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าวิญญาณร้ายกำลังวนเวียนอยู่ใกล้ๆเธอ วันต่อมาสายป่านนั่งเรียนอยู่ในห้องและครุ่นคิดเรื่องที่เคยถามครูนารินเอาไว้จากนั้นก็หยิบหนังสือนิทานขึ้นมาเขียนเรื่องเล่าของตัวเองลงไปเสียงกริ่งหมดเวลาก็ดังขึ้นพอดีสายป่านถือหนังสือลงมาจากห้องเรียนเธอเดินไปชนกับแก้วจนหนังสือกระเด็นหลุดมือไปแก้วเปิดอ่านหนังสือเห็นหน้าที่สายป่านระบายอารมณ์เอาไว้และขอให้แก้วตายหายสักทีแก้วหัวเราะชอบใจและดูถูกสายป่านที่ทำได้แค่เขียนด่าในหนังสือและสั่งเพื่อนจับตัวสายป่านไว้จากนั้นก็เอากรรไกรมาตัดผมสายป่านจนแหว่งไปทั้งหัวพร้อมกับขู่คนอื่นๆไม่ให้ไปฟ้องครูวิญญาณพลอยพุ่มดันหนังสือเข้ามาใกล้สายป่านและสั่งให้เธอฆ่าแก้วซะเธอหยิบหนังสือขึ้นมาและเขียนบางอย่างลงไปทันทีค่ำวันนั้นสายป่านเดินออกมาเจอแก้วยืนอยู่หน้าทางเดินท่าทางแปลกๆสายป่านเลยถามแก้วไปว่าเป็นอะไรแก้วค่อยๆหันหน้ามาหาจากนั้นก็ยกมือขึ้นมาตบหน้าตัวเองอยู่หลายทีและเอาหัวโขกพื้นตะโกนขอโทษสายป่านไปด้วยเพียงไม่นานแก้วก็หยิบมีดมาปาดคอตัวเองจนตายภาพที่สายป่านเห็นคือวิญญาณนักเรียนสามคนกำลังรุมจับตัวแก้วเอาไว้และบังคับให้เธอฆ่าตัวตายสายป่านกรีดร้องด้วยความตกใจเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆเดินมาเห็นพอดีทุกคนต่างตกใจเช่นกันสายป่านรีบหยิบหนังสือนิทานออกมาแต่มันกลับหายไปจากกระเป๋าเธอเสียแล้วเธอเขียนลงไปในหนังสือนิทานขอให้แก้วตายแบบเจ็บเจียนตายมากกว่าเธอหลายเท่าสายป่านรีบวิ่งไปหาหนังสือในห้องสมุดนิทานอีศพตกลงมาตรงหน้าเธออีกครั้งหนังสือถูกเปิดไปถึงหน้าที่มีชื่อของครูนารินและเห็นคำขอข้อหนึ่งซึ่งเป็นรูปชายคนหนึ่งถูกแขวนคอตายในตอนนั้นเองน้ำบนเพดานก็รั่วออกมาอีกครั้งสายป่านค่อยๆมองขึ้นไปด้านบนแล้วฝ้าเพดานก็พังลงมาพร้อมกับร่างของครูที่หายตัวไปร่วงลงมาครูนารินหันมาหาเธออย่างช้าๆครูสาวจบใหม่ตั้งใจเป็นครูที่ดีแต่เธอกลับต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพราะเธอไม่เป็นที่พอใจของครูคนอื่นเธอถูกนินทาใส่ร้ายอยู่ตลอดจนกระทั่งเธอได้เจอกับครูผู้ชายคนหนึ่งที่หยิบยื่นมิตรภาพให้แต่สุดท้ายครูคนนั้นกลับข่มเหงเธอทั้งร่างกายและจิตใจจนเธออยากตายแต่ก็ตายไม่ได้คนที่ต้องตายคือไอ้ระยำนั่นครูนารินเป็นคนเขียนคำขอให้ครูคนนั้นมาตายที่ห้องสมุดนี้สายป่านกลัวมากเธอบอกว่าไม่ต้องการให้แก้วถึงตายและถามครูนารินกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับครูกันแน่ หลังคำอธิษฐานเป็นจริงครูนารินก็ต้องแลกกับร่างกายและวิญญาณของเธอวิญญาณร้ายโผล่ร่างออกมาจากปากของครูนารินร่างนั้นช่างสยดสยองน่ากลัวเพียงไม่นานชีวิตของสายป่านก็ต้องชดใช้กลับไปเช่นกันแล้วเรื่องราวของนิทานอีศพเล่มนี้ก็ยังปรากฏอยู่ในห้องสมุดนั้นจนถึงปัจจุบัน ก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวของวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในหนังสือของห้องสมุดใครที่ชอบอ่านหนังสือเก่าๆก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ